สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีนะคะ อ่ายังมีอีกเอ่อการต้มตุ๋นอีกแบบหนึ่งนะคะ พวกนี้คือไม่ต้องการเงินนะคะแค่ต้องการดูของฟรีนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าสกามนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะคุยกับเราแบบโทรคุยกับเราทุกวันนะคะเป็นคนตัวเป็นๆนั่นแหละนะไม่ได้เหมือนพวกสแกมเมอร์ที่เราพูดถึงบ่อยๆนะคะ พวกนั้นคือจะไม่ให้เราเห็นหน้านะคะ จะใช้โปรแกรมปลอมในการคุยกับเรานะหรือไม่ก็คือระยะเวลาการคุยของเขาจะสั้นมากนะคะ จุดประสงค์ของพวกสแกมเมอร์เนี่ย คือเขาจะหลอกเงินอย่างเดียวนะเขาไม่ได้ต้องการมีความสัมพันธ์อะไรกับเราหรอกนะคะ แค่มาสร้างเรื่องเราให้เราหลงเชื่อเท่านั้นนะแต่พวกสกามเนี่ยค่ะ มันจะมาในรูปแบบที่ว่า คุยกับเรานะคะทุกวัน เขาไม่ต้องการอะไรเลยนะคะเขาแค่ต้องการจะดูของฟรีคือต้องการเล่น sex phone กับเขานะคะ นะพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีเอ่อ หลอกเราด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาให้นะแต่ยอดเงินเขาไม่สูงนะ ก็แค่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เหรียญหมดนะคะเท่าที่ถามเขามานะคะ เพราะว่าแอดมินฟังๆแล้วนะก็งงเหมือนกันนะคะมันคุยกับเราทุกวันมันก็ไม่ใช่มาแนวสแกมเมอร์นี่หนานะ และมันก็บอกว่าจะโอนเงินให้เราด้วย ดูยอดเงินแล้วมันก็ไม่น่าจะมาหลอกเราถูกไหม อ่ะแต่ทีนี้ก็คือ เจอมาแล้วนะคะ ใบเสร็จที่มันส่งมาเนี่ยมันปลอมหมดเลยค่ะนะ บอกว่าจะส่งเงินมาให้เราเนี่ยแต่ว่าใบเสร็จเนี่ยเขาทำขึ้นมาเองก็คือเอามาหลอกเรานั่นแหละนะแอดมินก็เลยถามเขาว่า คือฟังดูแล้วมันไม่เหมือนจะมาหลอกคุณนะ ทีนี้คือเขาขอดูอะไรกับคุณหรือเปล่า นะ อ่ะทีนี้คือเหยื่อตอบแล้วค่ะ บอกว่าใช่ค่ะเขาขอดูนะคะ บางคนก็ขอดูโน่นนี่นั่นนะคะเขาบอกว่าเวลาคุยเนี่ยดูหน้าตามันหื่นมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาทางแถวตุรกีนะคะหลายคนนะคะเจออย่างนี้นะคะ ถ้าใครเจอแนวนี้เนี่ยก็ให้บล็อกได้เลยค่ะนะเพราะว่าพวกนี้คือไม่มีความจริงใจนะคะเขาแค่ต้องการหาสาวๆนั่นแหละนะ มาช่วยเขาสำเร็จความใคร่เท่านั้นเองนะคะ หรือไม่ก็แบบเหงาอ่ะฉันไม่มีอะไรทำนะคะ ก็สุ่มโทรนะดูซิว่าใครจะรับนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะคะโดยอ้างว่า เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงดูนะแล้วก็จะให้ค่าตอบแทนนิดๆหน่อยๆนะคะโดยการส่งใบเสร็จปลอมมาให้เรานั่นแหละนะคะคือการที่การโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยปกติมันจะใช้เวลา สามถึงห้า วันทำการกว่าเงินจะเข้าบัญชีนะคะ และช่วงนี้แหละนะคะเขาก็จะเริ่มร้องขอให้เราเนี่ยถอดเสื้อผ้าโชว์นมให้เขาดูหน่อยดิโชว์ของลับให้เขาดูหน่อยดิหรือไม่ก็เขาก็โชว์ของเขามาให้ให้เราดูประมาณนี้นะคะ เนาะ สาวๆเนี่ยก็ให้ระวังนิดนึงนะคะคือเราไม่จำเป็นต้องไปเป็นของฟรีให้ใครนะคะคือเว็บไซต์โป๊หรือว่า สำหรับอายุสิบแปดพวกนี้มันก็มีมีอยู่แล้วนะ แต่ไอ้พวกนี้คือมันไม่ชอบมันชอบแบบ คนตัวเป็นๆอ่ะนะที่สามารถที่จะโต้ตอบกับมันได้หรือไม่ก็คือมันไม่อยากจะเสียเงินฟรีนะคะมันก็คือมาขอดูฟรีนะคะแล้วก็สุ่มดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับเขานะคะ คือเวลาคุยกับใครเนี่ยคือให้ดูที่ใจก่อนนะคะอย่าเพิ่งไป หลงเชื่อว่า อย่าเพิ่งไปหลงติดกับดักเวลาที่เขาบอกเราว่าเขาจะให้เงินเรานะคะหลายๆคนที่ พลาดท่าเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเรามัวแต่ ไปหวังกับ เงินที่เขาจะโอนเข้ามามันก็เลยทำให้เราแบบก้าวพลาดหรือตัดสินใจพลาดนะคะ โอเคจ้าคลิปนี้ก็แจ้งเตือนกันแค่นี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาอยากจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวเนี่ย ก็สามารถที่จะ ตามไปที่เพจของช่องได้นะคะ ตามนี้ค่ะ โอเคจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ บาย